เราจะเป็นหวยที่ซื้อแล้วไม่มีวันเงินหาย เพราะทุกบาทจะกลายเป็นเงินออมนะครับพี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ในการซื้อหวยเกษียณนะครับซื้อเสร็จเราได้ลุ้นกันทุกวันศุกร์ตอนห้าโมงเย็นนะครับลุ้นเสร็จลุ้นได้เงินล้านนะครับหรือรางวัลที่สองเป็นเงินพันหรือรางวัลที่สามเป็นเงินแจ็คพอต ถ้าได้ถ้าลุ้นเสร็จแล้วถูกรางวัลก็ได้รางวัลไปใช้เลยนะครับโอนเข้าพร้อมเพย์ทันทีถ้าไม่ถูกรางวัลเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องประชาชนซื้อสลากกชหรือหวยเกษียณนั้นจะถูกเก็บเข้าเป็นบัญชีเงินออมของพี่น้องประชาชนในรายบุคคล และคืนเงินทั้งหมดให้กับพี่น้องประชาชนตอนอายุ หกสิบ ปีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนได้สามเด้งครับหนึ่งคือได้ลุ้นเงินล้านสองคือได้คืนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นเงินออมในการซื้อสลากที่ซื้อหวยมาตลอดชีวิตคืนให้กับพี่น้องประชาชนตอนอายุ หกสิบ ปีและสามคือผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับที่เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำก็จะคืนให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหวยที่เงินไม่หาย ซื้อและได้เงินออมนะครับก็ศุกร์ได้ลุ้นสุขได้ออมไปกับหวยเกษียณครับใช้กลไกใช้เครื่องมือใช้แรงจูงใจในการเกิดการออมพี่น้องประชาชนชอบเล่นหวยเราเอาหวยมาเป็นหวยการออมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในแต่ละปีหวยเกษียณจะสามารถระดมเงินฝากได้หนึ่งหมื่นสามพันล้านสิบปีหนึ่งแสนสามหมื่นล้านนะครับเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้อง เป็นการออมที่ใช้ตัวงบประมาณไม่เยอะแต่สามารถดึงเงินออมได้เยอะนะครับอย่างที่ท่านที่ปรึกษาได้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 นำเรียนบนเวทีไปเราใช้งบประมาณปีหนึ่งเจ็ดร้อยกว่าล้านแต่เราออมได้หนึ่งหมื่นสามพันกว่าล้านทุกหนึ่งบาทหรือทุกหนึ่งล้านที่รัฐบาลใช้งบประมาณไปสามารถกระตุ้นเงินออมได้สิบหกล้านสิบหกเท่านะครับนั่นคือการใช้งบประมาณที่ชาญฉลาดในการที่จะกระตุ้นการออมให้กับพี่น้องประชาชนในขณะที่พี่น้องประชาชนก็สามารถเล่นหวยฟรีซื้อหวยเงินไม่หายกลายเป็นเงินออมได้และอีกหนึ่งประเด็นนี่คือการต่อสู้กับหวยใต้ดินนะครับดึงเงินจากใต้ดินขึ้นมาเป็นเงินบนดินและสามารถเอาเงินนี้มาบริหารจัดการแล้วก็สามารถเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหมุนพัฒนาเศรษฐกิจได้และยังคืนเงินทุกบาททุกสตางค์พร้อมผลตอบแทนให้กับพี่น้องประชาชน เปิดขายงวดละห้าล้านห้าล้านใบ คนมีสิทธิ์ซื้อเนี่ยประมาณห้าสิบล้านคนนะครับอยากซื้อเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องมีจำกัดเดือนเดือนห้ามเกิน สามพัน บาทต่อต่อเดือนนะครับเรากำหนด สามพัน บาทต่อเดือนเพราะเราไม่อยากให้รายใหญ่มากว้านซื้อเราอยากให้พี่น้องประชาชนตัวเล็กๆที่มีรายได้น้อยมีสิทธิ์ซื้อก่อนนะครับเกินกว่าหกสิบปีก็สามารถซื้อได้ซื้อเสร็จต้องถือไว้ห้าปีนะครับเช่นซื้อตอนอายุหกสิบสองก็ได้คืนตอนอายุหกสิบเจ็ดเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อหวยตลอดหกสิบสองถึงหกสิบเจ็ดก็จะถูกคืนให้กับพี่น้องตอนวันที่อายุหกสิบเจ็ดปีคนซื้อได้ครับคนไทยจำไว้สองข้อเลยมีแค่สองเงื่อนไขหนึ่งถ้าท่านอายุเกินสิบห้าปีสองท่านมีสัญชาติไทย